ทุนสปอร์ตวันนี้ขอพาท่านมาชมเบอร์สี่ฮะ กองกลางจอมดุนะสตีเว่นเจออาร์ดแต่ในเมืองไทยเราเรียกสตีเว่นเจองาบนะครับเบอร์สี่ครับตอตีแห่งบางนา โอ้โหเดินดูเกมชี้นู่นชี้นี่สั่งเพื่อนแต่ไม่ทำครับ <laughs> สั่งครับสั่งไปงั้นแหละ นี่ครับแม่วันนี้กำลังเล่นลิงฮะนี่ต่อต้นแห่งเรือบอลเล่นแล้วครับ บอลเล่นกันแล้วมาแล้วครับกราวุธแม่ได้บอลทางนู้น ให้กับเจ๊เหลืองฮะเจ๊เหลืองได้บอล เจ๊เหลืองอะทำไมเรียกเจ๊เหลืองอะเขาเป็นเจ๊เจ๊ร้านตะขังร้านบอลออกอีกทุย <laughs> ทำไมเจ๊หลาดเขาบ่นจังอะช่วงนี้ เจ๊หลาดเขาบ่นอะไรครับเจ๊หลาด แม่ดูเลย ดูกราวุธได้บอล ลงมา บอลไวมาก เออ บอลมาที่นอนัทนอนัทส่งมาเจอราดโอ้เปิดบอลอย่างไว ครบพอดีครับ